สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับเอียอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยู่สล็อตออนไลน์วอลเล็ตนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับเอียก็จะมาแจ้งในส่วนของการแจกทุนฟรีของทางเว็บนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเว็บก็เขามีการแจกทุนฟรีนะครับให้กับทุกคนคนละ 50 นะครับใครที่สนใจอยากรับในส่วนของทุนฟรีก็สามารถฟังรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับว่าในส่วนของทุนฟรี 50 นะครับสามารถรับได้ทุกวันวันละ 1 ครั้งครั้งละ 50 และสามารถถอนได้สูงสุดคนละ 500 นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะรับในส่วนของทุนฟรีของทางเว็บนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ1กดไลค์2กดติดตาม3กดคอมเมนต์และ4แคปในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับส่งให้แอดมินได้เลยนะครับแอดมินจะได้รู้นะครับว่าทุกคนมาจากช่องของเอียนะครับและทุกคนจะได้รับในส่วนของทุนฟรีโดยที่ไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถรับได้ทุกคนนะครับไม่จะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่สามารถรับได้หมดและที่สำคัญสามารถรับได้ทุกวันวันละ1ครั้งเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะรับทุนฟรีก็อย่าลืมนะครับ1คนไลค์2คนติดตาม3คนคอมเมนต์และ4แคปในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ส่งให้แอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเอียไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแจ้งในส่วนของทุนฟรีเพียงเท่านั้นนะครับก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ